เขาทำอะไรกันเนี่ย สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนเพจ พี่น้องชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาว V สอง คลิปนี้จะพามาดู รถ บรรทุกเล่นน้ำครับ มาดูฟูโซ่ครับอยู่ดีก็อยากลงเล่นน้ำเฉยเลยนี่ <laughs> โอ้อยากเลยดิ จะขึ้นได้ไหม โอ้ จมมิดเลยนะ พาด ลูกพี่ โอ้โหฟูโซ่ยับแล้วเลย โอ้รถไถครับ มาดู เอออีฮิโนฮิโนเมกาจะขึ้นได้หรือไม่ เอารถไถ รถไถดึง รถไถดึงแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วเอาไปไปไปแล้วแล้วแล้ว เรียบร้อย อ่ะยังเหลืออีกคันหนึ่งครับของฟูโซ่ น่าจะขึ้นยากหน่อย <laughs> ไอ้คือ คือไม่ได้บ่ ติด โอ้มิดเลยอะ <laughs> ฟูโซ่ครับ มาดูฟูโซ่จะขึ้นไปไหม โอ้โห เรียบร้อยเลย ลงเล่นน้ำ <laughs> ฮาโนแมคโครครับ อุ้ย ไทยไทย ไอ้ขอสามชาดิ ขอสามชาเมื่อกี้ดิ <laughs> เออ เออสุดยอด เราดูไมโคร ไมโครเล่นน้ำอ่ะ <laughs> นี่ต้องล้างเยอะแล้วก็ใช้งานเหมือนเดิมเลย
ขาไม่ขาบอกพอขากลับบ้านก่อน
หัว
เออไหว้รถก่อน
เสร็จงานแล้วบ่
งานแล้วครับ
เสร็จงานแล้ว
ห้องไหนนี่
หืม อ๋อ อันนี้รุ่นอะไรวะ S S A S K S Y สองหนึ่งห้า ซันนี่หรือเปล่า รุ่นซันนี่ไอ้ซันนี่บุกเบิด เจ้าซันนี่ว้าดูพุงชีมัน ยอดเลยใหญ่ ใหญ่มากครับ ตอนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่ <laughs> เล่นบนช้างเลย ส่วนทางนู้นก็โอ้โห ขึ้นไม่ได้ครับ ภารกิจอันใหญ่หลวง ตอนนี้กำลังช่วยกันอยู่ครับ ก็เขาก็ เสร็จงานแล้วเขาก็ ล้างรถจะกลับบ้านครับ โอ้ มาดูเจ้า โอ้ จมมิดเลยอะ
เข้าแล้วพี่ เข้าไปเยอะเลยเนี่ย ดูอ่ะพี่ก่อนพ่อเลย ตัดไม่ เริ่ม ช่องอะไรครับ ลุงครับ ช่องอะไรครับ ลุงครับ ลุง พี่ไม่เคไม่ต้อง
เจ้าซันนี่
เออพี่แม่โคเหมือนใหม่
โอ้ลายเหมือนใหม่แล้วพี่
แม่โคโคตรทำไมไม่เอามอเตอร์ไซค์ลงมาล้าง
จะล้างใส่กล่องคืนนั่นนี่แพ็ค สงสัยจะแพ็คแพ็คส่งบริษัทคืนบ่ <laughs> เสร็จงานแล้วใช่ไหมพี่ ซันนี่
ดูอ่ะ
มาเยี่ยมกิ๊กเลยนี่
ดูอ่ะ ปักเอาไว้นี่กัน
เจ้าซันนี่ครับ ทำการล้างครับ เพื่อที่จะเก็บ เก็บไว้ก็ดังคืน <laughs> อ้าว กลับมาชมคลิปกันต่อ โอ้โหอะไร โอ้สติกเกอร์เยอะดีว่ะ ผู้สนับสนุนไม่ค่อยจะมี ล้างยากพี่ล้างยากไหม
ไม่ยาก
ไม่ยากเนาะ <laughs>
ผมไปก่อน
โอ้อันนั้นกี่โวลต์วะ โอ้มีตั้งเตรด้วย สิบสองโวลต์เออสิบสิบสองโวลต์ ยี่สิบสี่โวลต์ นะมีชาติเจริญทรัพย์อีก ชาติเจริญทรัพย์ โอ้โหหม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อก๋วยเตี๋ยว ก็ทำอะไรกันวะ อ่านี่ หม้อก๋วยเตี๋ยว โอ้เป็นท่อพับดีกว่า อ๋อเอาท่อนี้ไปเชื่อมต่ออีกอีกทีหนึ่ง
ครับ พักแปดนิ้ว
อ๋อ ฮะ
พักแปดนิ้ว
ท่อพับแปดนิ้ว
เอาเอาท่อเอาท่อไปทำพัก
อ๋อท่อไปทำพัก แบบแต่เงาแบบแปลง โอ้ดูเตร
ท่อหลอกท่อหลอก
ท่อโลก
ยิงตรง
แต่ถ้าถามว่าดังดังไหมไม่ดัง
มันคอมมันเร็วเสียงมันอยู่แค่นั้นนะพี่
อ๋อฟู่เลยวะ
ครับ
เพราะมันเร็ว
ตอนแรกใส่ทำเป็นพักแล้วมันเสียงมันเบา
แต่ก็รุ่นนี้มันก็ขับดีเหมือนกันเนาะ
ต้องยิงตรง
เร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 